สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ก็ภารกิจ มาย้ำตะข่ายหมายเก่าครับ ถ่ายไม้เก่า ซ้ำหมายครับ ไม้ใหม่แล้วครับไม้ใหม่แต่ ซ้ำไม้เก่า ที่บ่อเนี่ยนะครับจอดรถไว้นี่ก่อน เราต้องเดินไปทางนี้ ตามคูดินเนี่ย คูคันนาเนี่ย นี่ตื่นสายซะหน่อยเนาะ อันนี้ก็ ตีห้าห้าสิบแล้วครับ <laughs> ไม่สายเท่าไหร่หรอก ตีห้าห้าสิบ เช้าแล้ว ทุ่งนาสีเขียว ทุ่งนาสีเขียว เพี้ยไฟลง นี่ก็ ริมบ่อ บ่อที่เราหาอยู่หากินเนาะ มีแต่ใส่มองดักตะข่ายใส่มองดักตะข่าย หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็ประมาณ นี้แหละเนาะ เราต้องหาปลา หากับข้าว หมายนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน เราจะไปกู้ทางนู้นมาเนาะ กู้จากฝั่งนู้นมา จะหมานไหม วันนี้มันจะหมานไหม เมื่อวานก็ พอได้อยู่เนาะเมื่อวาน พอได้หลายตัวอยู่ครับเมื่อวาน ได้สักห้าตัว ขออนุญาตครับ ครับผม กู้ตะข่ายเสร็จแล้วครับ ได้มาสี่ตัวเนาะ ได้มาสี่ตัว ก็พอได้อยู่เนาะ แต่มันไซส์เล็กไปหน่อยครับ ไซส์ ลอดตะข่ายครับ ไซส์ลอดตะข่ายเนาะ เพราะว่า อาจจะปลาไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วมั้งน้ำขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าน้ำไหลเข้าบ่อเนาะ น้ำไหลเข้าบ่อ นี่ น้ำไหลเข้าบ่อแล้วก็ ระดับน้ำเราปักไว้ตรงเนี้ย นะ ปักไว้ตรงตรงนี้ มันขึ้นมาถึงนี้ น้ำไหลเข้าบ่อเรื่อยๆ แต่ปลาปลามันไซส์ขนาดนี้นะครับ ห้าลัดเนี่ยห้านิ้วลัดประมาณสี่นิ้วแล้วมั้ง ปลา นี่เด่นอยู่ ขออนุญาตกลับบ้านครับ เอฟ ซี ทุกคน หมายนี้ก็ ว่าจะลองดูอีกเนาะ น้ำค่อยลด ค่อยระเหยขึ้น ทุกวันทุกวัน น้ำมันลดเองครับน้ำ ฝั่งนี้ แต่น้ำฝั่งนี้ มี ไหลเข้าบ่อเนาะ มีท่ออยู่ตรงนู้น ท่อน้ำ มันไหลเข้ามา แต่ฝั่งนี้ไม่มีท่อน้ำไหลเข้า มีน้ำไหลเข้าก็ จะลดฝั่งนี้ ฝั่งโน้นเพิ่ม บรรยากาศ ถ้าใช้เบ็ดตกปลาเนี่ยอาจจะ จะได้เนาะ ใช้เบ็ดตะข่ายตก <laughs> ตกปลาเนิล ตกปลาตะเพียน พอตกเล่นอยู่ ทางคูคันดิน บรรยากาศตอนเช้าเช้า ช่วงนี้ ไม่เห็น ขี้กระต่ายเลย กระต่ายมันย้ายไปอยู่จุด หมายใหม่ละมั้ง เห็นแต่ ขี้กระต่ายเก่าๆอยู่ หาอยู่หากินขอบบ่อเนี่ย มันมีขี้กระต่ายด้วย นกเป็ด นกเป็ดมันอยู่ในบ่อเล็กเนี่ยบ่อใหม่ เราลองมาใส่เบ็ดแล้วไม่ได้ บ่อใหม่เนี่ย เนี่ยบ่อใหม่ฝั่งเนี้ย นกเป็ดมันลง แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยวจะไปปลดปลากันที่บ้านครับ ว่าจะ ไซส์ขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนให้ดู แต่ไซส์เราตะข่ายแหละ แค่มันพันดิ้นแรงมันจะหลุด มันดักบ่อขอบนี้ บ่อบ่อมันโค้งไปถึงนู้น แต่บ่อฟากนู้นเคยดักแล้วไปตัดใบตองตรงนั้นให้ตั๊กแตนสักหน่อย ก่อนกลับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ส่วนกระมังนี่ก็ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน นี่ ปลาช่อนติดจันอันนี้ปลาช่อนติดจัน พยายามจันมาก็ได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง ส่วนนี้ปลาตะข่าย ไซส์สี่นิ้วเนี่ย สี่นิ้ว รุ่นรุ่นลอดตะข่ายครับรุ่นนี้แต่มันพันอยู่ เวลามันดิ้นแรง มันจะหลุดครับ ปลารุ่นสี่นิ้วเนี่ย อันนี้ก็ใหญ่กว่าสี่นิ้วนิดหนึ่ง ห้าฟิต อันนี้รุ่นห้าฟิต รุ่นนี้ก็พอใช้ได้อยู่แต่รุ่นนี้เวลาติดไปก็นี่เวลาติดติดตะข่าย มันจะหลุด หลุดได้ง่าย ไม่ใช่ปลาหมอคางดำครับนะ ปลาปลาเนน จุดเนี้ยจุดดำ นี่มันมีแต้มตรงเนี้ย แต้มตรงนี้ คางดำเหมือนกันละมั้ง <laughs> เอฟ ซี ทุกคน นี่ปลานิลปลานิล ถ้าปลานิลโกปลาปลาหมอคางดำมันจะจุดดำตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้มันปลานิล ปลานิลจุดดำเนี่ย แก้มดำ ปลาตะเพียน มันมันครับ เอฟ ซี ทุกคนแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ตื่นเช้าเป็นกาแฟ ร้อนๆ ส่วนใบตองเราก็ตัดมาแล้วครับ เอาไว้ไว้ให้ตั๊กแตนเนาะ กินหญ้าด้วยครับ หญ้าก็ให้กินด้วย ใบตองก็ให้กินด้วย เพื่อจะได้อ้วน จะได้วางไข่เร็วๆ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม สวัสดีตอนเช้าๆไหนไหนไหนทำอะไรกันน่ะ โอ้โห ปลาเน้นสองตัว เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได ทำอะไรกินครับอันนี้ก็ ที่เราดักมาเนาะ นำมาสี่ตัว ทำกิน สอง นี่ปลาตะเพียนครับปลา ปลาเนิน ปลาตะเพียน อาจจะเป็นไข่อันนี้ปลาช่อนยามจันมาเนาะขังไว้ ตัวยังเป็นอยู่ขังไว้ได้กินนาน ปลาเผาบ่
เผา
อ๋อ ปลาเผาเกลือ ทำไมเขาเรียกปลาเผา มันอยู่บนเหล็กย่างเนาะ เขาเรียกว่าปลาปิ้งย่าง ถ้าปลาเผามันคุกขี้เถ้า <laughs> ปลาทาเกลือ ปลาหิมะ แล้วแต่จะเรียกเนาะ ปลาเผาปลา ปิ้งย่างปลาทาเกลือ ปลาหิมะ เวลา ปิ้งย่างก็เขาอันนั้นครับ
ขวดน้ำเลย ใส่ยาง
เขาไม่ต้องถอดเกล็ด เอาแต่ ลำไส้ออก เพราะว่าเกล็ดนี้ช่วยให้เกลือมันเข้าเนื้อดี ให้เกลือมันติดติดลำตัว ไม่ต้องถอดเกล็ดครับ โอ้โห <coughs> ยัดตะไคร้ด้วยบ่
เนี่ย
ถ้าแบบบ้านๆไม่ต้องยัดก็ได้แบบบ้านๆแบบดั้งเดิม ปลาธรรมชาติไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่ครับ มันมันอยู่กับลำไส้นู่น กับหัว อยู่ในตัวก็ ไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่ปลา ดัก มา ใส่มองดักตะข่ายมา ปลาธรรมชาติถ้าปลาเลี้ยง มันเยอะ เนื้อติดมันเนื้อติดมัน ไปติดตามครับ แซ่บๆครับผม ครับสุกแล้วข้างหนึ่งเนาะ นี่ครับเป็นอย่างนี้แหละครับ ปลาธรรมชาติไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่ครับ ย่างก็ย่างแบบนี้แหละ ไม่แห้งๆไปเลย เพราะว่ามันมันอยู่ในลำไส้เนาะ ลำไส้นิดนึง แซ่บๆคือเก่าครับ อยู่ที่เครื่องปรุงน้ำจิ้มอะไรก็ ไปตามครับเนี่ยไว้ปิ้งย่างปิ้งย่างกินแต่เนื้อ อันนี้ ปลาแดดเดียวปิ้งย่างไว้เนาะ เบื่อแมลงวัน นี่ปลาแดดเดียวครับแซ่บๆครับไป พร้อม สุกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวด้วยกันครับเนี่ย ปลาเผาอันนี้ก็ยำหมูยอครับ อันนี้ก็ลาบ โอ้น้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาเผาครับ ตำข่า พริกข่าครับเนี่ย พริกข่า แซ่บๆเมนูเด็ดแซ่บๆครับ อันนี้ก็ลาบพริกป่น ป่นปลาทู นี่เมื่อวาน ตอนเย็น มากินครับ ผักกระถินริมรั้ว กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน แซ่บๆครับ
คนไรทำบ้าๆข้าเลยจะแพ้ ฟรุ้งฟริ้งซะขนาดนี้
เนื้อขาวดี
ถึงเจ้าจะโง่แต่เจ้าก็ทำอาหารอร่อยดี
ขออนุญาตใช้มือครับเนี่ย เนี่ยใช้มือจับแบบนี้ แต่ยังร้อนอยู่
อะไรอะ
แต่หน้าเจ้าสลดมากเลยอะ สรุปว่าเป็นความภูมิใจส่วนตัว ว่าแต่เจ้าทำไมต้องมาจากบางซีด้วย
นี่ ใช้มือกิน
ก็หาเงินไง
จิ้มแบบนี้
ทำไมเจ้ามาคนเดียวอ่ะ
ถ้าอยากรู้จริง
พริกตำข่า
ถ้าใครรู้ว่าไป ก็จะตัดลิ้น
ไม่อยากรู้แล้วล่ะ เฮ้ย หน้าชากับหน้าเจ้าเนี่ยความจริงมันหน้าอ้ำพอกันเลยนะ
เจ้าจะไปไหน
ไปนอนห้องย่าข้าดิ
แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคนขออนุญาตกินข้าวครับ
อะไรอะไร
ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
พูดจริงอ่ะ
ใส่มองดักตะข่ายเอามาทำกับข้าวกินแซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆนะ ได้สี่ตัว เหลือสองตัว ปิ้งย่างสองตัว แซ่บๆครับผมสวัสดีครับ